รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไท
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการของเราค่ะสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนากับดิฉันดาวอภิสราค่ะวันนี้ค่ะเราจะพูดกันถึงเรื่องของการส่งเสริมนะคะให้เกษตรกรนั้นมีการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชอย่างมืออาชีพค่ะเนื่องด้วยว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะได้พยายามผลักดันให้สหกรณ์ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์อย่างมืออาชีพค่ะโดยมีการส่งเสริมนะคะเกี่ยวกับการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพรวมไปถึงเปิดอบรมให้ความรู้ตามหลักวิชาการนะคะแล้วก็มีการถ่ายทอดความรู้เพื่อให้สหกรณ์นั้นสามารถวางระบบการผลิตที่ดีได้ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการสนับสนุนอุปกรณ์การผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ได้มาตรฐานอีกด้วยนะคะส่งผลให้เกิดความชำนาญและนอกจากนี้นะคะก็ยังทำให้ระบบสหกรณ์นั้นช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่นั่นนะคะมีสหกรณ์ที่สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพได้นอกจากนี้ยังสามารถขยายเครือข่ายเพื่อส่งเสริมช่องทางในการตลาดได้อีกด้วยค่ะแต่ว่าก่อนจะไปติดตามเรื่องราวน่าสนใจจากร้อยเอ็ดนะคะตอนนี้เราไปติดตามทั่วถิ่นแดนสหกรณ์กันก่อนค่ะ
ย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะทั่วถิ่นแดนสหกรณ์วันนี้พาคุณผู้ชมมาฟังเรื่องราวที่น่าประทับใจของคุณลุงประยุทธ์หงทอง ปราชญ์สหกรณ์คนเก่งแห่งเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นผู้ที่รักในงานสหกรณ์และรักในอาชีพชาวนาค่ะ อีกทั้งยังดำรงตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์การเกษตร สุวรรณภูมิจำกัด เป็นประธานคลัสเตอร์กลุ่มอุตสาหกรรมข้าวหอมมะลิร้อยเอ็ด และคลัสเตอร์ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ และล่าสุดนะคะ ได้ถูกคัดเลือกให้เป็นปราชญ์ชาวบ้านหัวใจรักแผ่นดินอีกด้วยละค่ะ เราไปพบกับคุณประยุทธ์กันเลยค่ะ
เริ่มต้นจริงๆพวกเรานะครับเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิด ซึ่งในช่วงระหว่างนั้นเราไม่รู้หรอกว่าชีวิตชาวนาลำบากขนาดไหนนะครับเราก็ทำมาเรื่อยๆเราจบนิติศาสตร์แล้วก็หลังจากจบแล้วก็ประกอบอาชีพทนายความอยู่ประมาณสิบปีก่อนที่จะขับเคลื่อนมาอยู่ที่สหกรณ์นี้สหกรณ์ชุมแพแต่งตั้งให้พวกเราเป็นทนายประจำไปเรียนรู้งานสหกรณ์ทุกอย่างสุดท้ายก็มาที่ร้อยเอ็ดครับก็เลยมาจับเรื่องชาวนาโดยตรงเข้ามาแล้วก็มาเรียนรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าที่ดีที่สุดแล้วก็ทำนาได้ดีสุดคือทุ่งนาร้องไห้ ก็เลยจับประเด็นครับว่าส่งเสริมการปลูกทุกเรื่องแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบ เราก็ช่วยกันเต็มที่โดยเฉพาะจัดตั้งกลุ่มคลัสเตอร์ กลุ่มอุตสาหกรรมข้าวหอมมะลิจังหวัดร้อยเอ็ดขยายผลไปที่ทุ่งกุลาร้องไห้ห้าจังหวัดประกอบด้วยร้อยเอ็ดยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์และมหาสารคามครับรวมกลุ่มแยกเป็นสองคลัสเตอร์ขับเคลื่อนร่วมกันครับแต่ละคลัสเตอร์นั้นแต่งตั้งให้เราเป็นประธานบริหารคลัสเตอร์กลุ่มทั้งสองกลุ่มแล้วก็มาจับงานตรงนี้สร้างเสริมอาชีพให้แก่สมาชิก เน้นเห็นความสำคัญว่าการรวมกลุ่มนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับปกครองกันแบบประชาธิปไตยครับ อยู่กันฉันพี่น้อง เหมือนครอบครัวเดียวกันมีอะไรดูแลกันทุกเรื่องแล้วก็ให้สารประโยชน์ให้เขาทุกเรื่องแล้วก็เป็นตัวแทนเขาทุกเรื่องในการที่จะขับเคลื่อน ทำให้ชาวบ้านชาวนาเกิดความมั่นใจขึ้นมาคุณงามความดีที่เราสร้างมาทั้งหมดเนี่ยจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีการ คัดเลือกปราชญ์สหกรณ์ครับก็เลยมีการแต่งตั้งคัดเลือกโดยโดยที่ว่าเสนอชื่อเราแล้วไร้คู่แข่งครับเราก็รับตรงนั้นมาในฐานะที่เราเป็นปราชญ์นั้นปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดแต่ละสหกรณ์อยู่ในร้อยเอ็ดเราก็ลงช่วยสิ่งที่เราได้รับมุ่งหวังอย่างยิ่งคือ ทางครับกองทัพบกแต่งตั้งให้เป็นปราชญ์ชาวบ้านหัวใจรักแผ่นดินครับ ซึ่งรับเเข็มกรมน จากมือท่าน หัวหน้าคสชนะครับมาตรงนี้แล้วก็มีวุฒิบัตรแต่งตั้งในนามตรงว่าหนึ่งถ้ามีปัญหาเรื่องข้าวเรื่องอะไรเราสามารถที่จะไปดูแลตรงนั้นได้ก็เลยมีผลดีแก่เราอย่าทั้งหมดนะครับตอนนี้ครับ
นับว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องจริงๆเลยนะคะ เพราะนอกจากคุณประยุทธ์จะให้ความสำคัญในด้านสหกรณ์แล้ว ยังให้ความสำคัญกับอาชีพชาวนาอีกด้วยค่ะ โดยการจัดอบรมและทำหลักสูตรวิชาชาวนาให้นักเรียนในจังหวัดร้อยเอ็ดได้เรียนรู้ปฏิบัติและตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพชาวนาค่ะ
อาชีพชาวนาสำคัญอย่างยิ่งกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเพราะว่าส่วนใหญ่อาชีพหลัก ที่ทำนากัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนอกนั้นก็เป็นชาวไร่ ทั้งหมดนะครับน่าเป็นห่วงอย่างเดียวว่าหนึ่ง บุคคลที่จะสืบทอดชาวนานั้น เริ่มจะหายากแล้วพวกเราก็คุยกันในที่ประชุมบอกทุกครั้งบอกว่าเราจะทำยังไงให้มีมรดกสืบทอดแก่ลูกหลานที่จะเป็นชาวนาเราเลยจัดฝึกอบรมชาวนามืออาชีพโดยได้เรียนเชิญผู้มีประสบการณ์ในเรื่องการทำนาและลงพื้นที่ในโรงเรียนครับซึ่งตอนนี้มีหลักสูตรสอนนักเรียนวิชาสหกรณ์ และวิชาที่จะรักอาชีพตัวเองคือชาวนาครับซึ่งเราเริ่มต้นมาแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีถามว่าจะได้ผลหรือไม่นั้นเรายังไม่คาดหวังเพราะว่าแนวคิดหลายเรื่องมันยังฝังอยู่ในความคิดของพี่น้องชาวอีสานอยู่ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีภาระหน้าที่ของงานสหกรณ์มากมาย แต่ว่าคุณประยุทธ์ยังคงให้ความสำคัญในการทำนา แล้วก็มีความภาคภูมิใจในอาชีพชาวนาเป็นอย่างยิ่งค่ะ
การเป็นผู้จัดการสหกรณ์เป็นแค่หัวโขนเนาะ แต่จริงๆแล้วเราเป็นอาชีพชาวนาจงภูมิใจเถิดที่ตัวเองเกิดเป็นชาวนาเพราะว่าชาวนาเรานะครับ ผลิตสินค้าเพื่อเลี้ยงคนทั่วโลกพี่น้องชาวนาที่เคารพครับอาชีพท่านเป็นอาชีพที่ประเสริฐสูงสุดอย่ามองตัวเองเป็นอาชีพต่ำสหกรณ์ทั่วประเทศครับไม่เคยละทิ้งท่านหากท่านประสบปัญหาเรื่องอะไร สหกรณ์ใกล้บ้านท่านสามารถปรึกษาให้คำปรึกษาได้แล้วท่านจะรับคำตอบคือเชิดชูเกียรติของเราและภูมิใจในอาชีพของตัวเอง
ในฐานะที่เป็นชาวนาก็ได้พยายามสืบสานอาชีพชาวนาให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไป และในฐานะที่เป็นคนของสหกรณ์ก็ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ให้มีความสุข นับว่าเป็นบุคคลที่ควรเอาเป็นแบบอย่างจริงๆนะคะ และนี่ก็คือปราชญ์สหกรณ์คนเก่งแห่งเมืองร้อยเอ็ด คุณประยุทธ์หงทองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมถ้าหากพูดถึงข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วก็ทั่วโลกจะต้องยกนิ้วให้กับข้าวหอมมะลิของประเทศไทยเรานั่นเองนะคะเพราะนอกจากความนุ่มของข้าวแล้วข้าวหอมมะลิของเรายังมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์อีกด้วยจึงครองใจคนทั่วโลกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เอ๋เลยอยากจะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อมาทำความรู้จักกับสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดค่ะที่นี่เอ๋ได้ยินมาว่าเป็นแหล่งผลิตข้าวคุณภาพดีเป็นอันดับต้นๆของประเทศยังไม่พอนะคะที่นี่ยังเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วยวันนี้เอ๋เลยอยากจะสวมวิญญาณเป็นชาวนาค่ะคุณผู้ชมมาลองดำนาดูสักตั้งหนึ่งไม่รู้นะคะว่าจะผ่านหรือเปล่ายังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเอ๋ด้วยแล้วกันนะคะไปกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะหนูมาช่วยดำนาแล้ว คุณลุงคะงั้นหนูขอลองปักเลยแล้วกันนะคะ
ครับครับครับ
ขนาดประมาณนี้พอไหมคะ
พอครับพอ
ปักลงไปเลยนะ
จ้า
ลึกประมาณสองเซนเท่านั้น
สองเซนครับ
อย่าให้รากโผล่แล้วเราก็เอามือเนี่ยนะคะ
ใช้ลากโผ เอามือลูบ
กลบๆหน่อยเฮ้
กลบหน่อยกลบดิน
โหคุณลุงคะคุณลุงดูชำนาญจังเลยเมื่อกี้เนี่ยเอ๋แอบสังเกตนะคะคุณลุงคุณลุงทำนามากี่ปีแล้วอะคะ
สามสิบห้าปีครับ
ว่าแต่คุณลุงเนี่ยเป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดมากี่ปีแล้วอะคะ
สามสิบปีครับ
สามสิบปีแสดงว่าทำนาก่อนห้าปีแล้วค่อยมาเป็นสมาชิกใช่ไหมคะแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่เป็นสมาชิกเนี่ยเราเจอกับปัญหาอะไรไหมคะ
ใช่ครับ เจอครับปัญหาเกี่ยวกับเงินลงทุนการทำนาแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับนาข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยเราได้ความรู้มาจากคุณพ่อคุณแม่ของเรา
ครับ
เราก็ปลูกไปตามเท่าที่เรารู้อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างใช่ไหมคะจนกระทั่งมาเป็นสมาชิกสหกรณ์ก็ได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆเขาสอนอะไรเราบ้างอะคะคุณลุง
ครับ ครับ คือมีการอบรมเกี่ยวกับการ จัดหาเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพเพื่อเรามาทำข้าวหอมมะลิ โลกเนี่ยข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยให้ได้มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
แล้วก็ให้ขายได้ราคาดีพอเข้ามาอยู่เป็นสมาชิกสหกรณ์ดีขึ้นหลายอย่างในกรณีที่เราไม่มีทุนสำรองการลงทำไร่ทำนาแล้วก็ขอยืมเงินจากสหกรณ์เป็นเงินปลอดดอกเบี้ยก็มีแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับที่ปลอดดอกโดยไม่คิดดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ให้เป็นทุนดำเนินกิจการทำนาครับ
โอ้ก็คือช่วยในเรื่องของปัจจัยการผลิตทำให้เรามีต้นทุนการผลิตที่ถูกลงกำไรมากขึ้นอีกด้วยแล้วอย่าง
การผลิต ครับ กำไรมากขึ้น
ราคาข้าวล่ะคะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมคะคุณลุง
ราคาข้าวก็เปลี่ยนแปลงไปมากเพราะว่าแต่ก่อนเราทำต่างคนต่างทำไม่รู้ว่าข้าวพันธุ์ไหนข้าวเกียร์ปนยังไงนะครับข้าว มีสารพิษหรือไม่มีสารพิษทำกันไปเรื่อยเปื่อยไปแต่ทีนี้พอเขาพอเข้ามาที่สหกรณ์เนี่ยรู้สึกว่าได้รับความรู้เพราะว่าองค์กรของสหกรณ์ได้นำผู้เชี่ยวชาญในการทำการเกษตรมาให้ความรู้เพื่อให้ได้ข้าวปลอดสารให้ข้าวได้มาตรฐานขายได้ราคาดีครับ
คุณลุงคะแล้วหลังจากที่ทางคสชเนี่ยนะคะเขามีนโยบายคืนความสุขให้กับชาวนาเนี่ยคุณลุงรู้สึกพอใจแล้วก็รู้สึกว่าดีแล้วหรือยังคะสำหรับนโยบายที่เกิดขึ้น
ดีมากครับเป็นเป็นการลดต้นทุนของการทำนาของเกษตรกรนะครับ
คุณลุงมีความเชื่อมั่นศรัทธาต่อสหกรณ์มากน้อยแค่ไหนอะคะ
เชื่อมั่นมากเลยครับเพราะว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นสหกรณ์ที่มีศักยภาพแล้วก็ทำช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาช่วยเหลือเกษตรกรมาตลอดแล้วก็ สมาชิกทุกคนก็ศรัทธาสหกรณ์เป็นอย่างมากนะครับ
คุณลุงพูดถึงสหกรณ์ดีขนาดนี้นี่นะคะอยากจะไปสหกรณ์แล้วล่ะค่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปเลยแล้วกันนะคะ
ไม่ช่วยดำนาลุงเสร็จตรงนี้ค่อยไป
งั้นเดี๋ยวหนูขอดำนาอีกนิดเดียวเอากำนี้พอนะคะแล้วเดี๋ยวขอตัวไปสหกรณ์เลยแล้วกันค่ะมาเลย
จ้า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  จ้าจ้า
ลุงคะแต่แต่หนูขยับไม่ได้อะ
หลังจากมีโครงการคสชมา ทางสหกรณ์หรือทางชาวนาเราก็ได้ประโยชน์เยอะแยะจากการลดราคาปุ๋ย ปุ๋ยนี่ลดราคาสอบหนึ่งห้าสิบหกสิบบาท สมาชิกก็ดีใจค่ะ มีกำลังใจในการทำนามากขึ้น ในการ ทำเกษตรเนาะทำนา
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงสีสหกรณ์เป็นหนึ่งในกิจการของสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดนั่นเองและดูเหมือนว่าเอ๋จะเจอกับท่านสกจและผู้จัดการสหกรณ์แล้วด้วยแหละค่ะงั้นเดี๋ยวตามเอ๋ไปทักทายท่านกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอ๋อยากจะบอกค่ะว่าเอ๋ไปดำนามาเกือบครึ่งไร่เลยนะคะท่านสนุกมากเลยค่ะแล้วก็ดูเหมือนพี่ๆชาวนาเนี่ยนะคะเขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตข้าวให้ได้คุณภาพเป็นอย่างดีเลยแบบนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นจุดเด่นและจุดแข็งของสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดเลยหรือเปล่าคะท่าน
ครับก็เป็นจุดจุดเด่นสำคัญนะครับ เพราะว่า ทางสหกรณ์เกษตรเกษตรวิสัยเนี่ยนะครับ ผลิตข้าวส่ง ออกถึงจีนและก็ไนจีเรียนะครับก็เป็น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับ
ทราบมาว่าจุดเด่นของที่นี่เนี่ยนะคะ นอกจากเรื่องของคุณภาพข้าวแล้ว การสร้างเครือข่ายก็เป็นจุดเด่นของเขาเหมือนกัน
สหกรณ์แต่ละสหกรณ์อยู่เดียวเดียวเดียวอันนี้ก็ผลิตข้าวเองส่งขายเองผลิตข้าวเองส่งขายเองทีนี้เทคนิคการผลิตจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาข้าวออกไปข้าวสหกรณ์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
พอข้าวสหกรณ์เหมือนกันคุณภาพไม่เหมือนกันมันจะทำให้ระบบสหกรณ์กระบวนการสหกรณ์ดูไม่น่าเชื่อถือพอสร้างเครือข่ายปุ๊บก็จะมีการประชุมปรึกษาหารือกันให้มีวิสัยทัศน์เดียวกันช่วยกันตามระบบสหกรณ์
ค่ะ และอย่างตอนนี้เนี่ยนะคะ มีนโยบายคืนความสุขจากทางคสช ทางสหกรณ์จังหวัด ได้มีนโยบายอะไรเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับสมาชิกบ้างคะ
เราจัดโครงการคืนความสุขเอาสินค้าต่างๆมาจำหน่ายแม้แต่สหกรณ์นี่เคยขาย ข้าวห้ากิโลสองร้อย ก็ลดเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทุกสหกรณ์ที่มีข้าวขายนี่สมาชิกได้ประโยชน์ไปแล้ว
และแบบนี้เนี่ยนะคะ ท่านคิดว่าระบบสหกรณ์เนี่ยนะคะ มีประโยชน์ต่อสมาชิกยังไงบ้างคะ ถ้าเกิดว่าเขายึดหลักระบบสหกรณ์ในการดำเนินชีวิตอะค่ะ
สหกรณ์นี่จริงๆแล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นที่สองคือช่วยเหลือซึ่งกันและกันสหกรณ์ดำเนินธุรกิจหลายอย่างสมาชิกมาลงหุ้น
ค่ะ
ลงหุ้นในฐานะเป็นเจ้าของสหกรณ์ ถ้าสหกรณ์กำไรนะฮะก็ได้ปันผลตามหุ้น
มาที่ด้านของทางผู้จัดการบ้างดีกว่านะคะสำหรับแบรนด์ของข้าวของทางสหกรณ์นี่ชื่อว่าอะไรบ้างคะ
แบรนด์ของสหกรณ์เกษตรวิสัยก็หนึ่งมีแบรนด์ ที เค ทุ่งกุลาฟาร์มนะฮะแล้วก็มีแบรนด์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะแล้วก็มีแบรนด์คนหาบข้าวคนหาบข้าวหมายถึงสื่อถึงทุ่งกุลา
ค่ะ ค่ะ
ทุ่งกุลานะฮะแล้วก็แบรนด์เกิดบุญการสร้างแบรนด์ที่เราสร้างมา เกิดจากลูกค้าหลายกลุ่มนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะแบรนด์ที่เป็น ที เค ทุ่งกุลาฟาร์มนะฮะเกิดจากความร่วมมือของสหกรณ์กับกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กรมส่งเสริมมาอบรมแล้วจัดสร้างกลุ่มคลัสเตอร์ทุ่งกุลาร้องไห้ขึ้น
ค่ะ
ทุ่งกุลาร้องไห้นี่มีห้าจังหวัดสิบห้าสหกรณ์รวมกัน
ค่ะ
เพื่อทำข้าวดีให้มีคุณภาพเพื่อส่งขายให้กับ สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปแล้วทั้งตลาดทั้งในและต่างประเทศด้วยเป็นข้าวคุณภาพนะคะ
ซึ่งข้าวที่มีคุณภาพเนี่ยนะคะก็ต้องมีการดำเนินการผลิตหลายขั้นตอนเลยอยากทราบว่าทำอย่างไรบ้างคะให้ข้าวของเราได้คุณภาพเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศคะ
การทำข้าวให้ ได้คุณภาพที่ดีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะคือการทำข้าวจะต้องทำตั้งแต่ว่าต้องเมล็ดพันธุ์ดีด้วยเมล็ดพันธุ์ดีปุ๋ยดีน้ำดีในส่วนนี้ถ้าเราได้เมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีก็จะทำข้าวให้คุณภาพไม่ได้เพราะในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ที่นิยมที่สุดคือข้าวมะลิหนึ่งร้อยห้า
ค่ะ อืม
พันหนึ่งร้อยห้าจะเป็นพันธุ์ที่หอมและเป็นข้าวพันธุ์หนักในส่วนนี้ถ้าต้นน้ำทำดีนะคะกลางน้ำก็จะไปได้ดี
ค่ะ
กลางน้ำไปได้ดีก็ปลายน้ำไปได้ดีในส่วนของกลางน้ำก็มีการรวบรวมข้าวเปลือกจากสมาชิกที่ทำมาอย่างดีแล้วเรารวบรวมเข้าแปรรูปในโรงสีสหกรณ์อย่างเกษตรวิสัยนี้เรามีโรงสีหนึ่งร้อยยี่สิบตันต่อวันเราแปรรูปยี่สิบสี่ชั่วโมงพอแปรเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราก็จะเก็บไว้เป็นในรูปของจัมโบ้ลักษณะนี้ค่ะ big bag อะไรลักษณะนี้นะคะเก็บไว้แล้วปิดไว้อย่างดีพอมีออเดอร์มาปุ๊บเราก็ส่งเข้าไปโรยหลังที่โรงปรับปรุงคุณภาพของเรา
ค่ะ
เพื่อจะขัดข้าวให้ขาวเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปใส่เครื่องยิงสีจะยิงข้าวที่แปลกปลอมออกจากข้าวหอมมะลินะคะก็จะยิง sorter ออกพอยิงเสร็จปุ๊บข้าวตัวนี้จะเป็นข้าวที่มีคุณภาพบริสุทธิ์แล้วเป็นข้าวคุณภาพดีเพื่อเข้าสู่ packing ในรูปแบรนด์ต่างๆของเราอย่างแบรนด์
ค่ะ
ที เค ทุ่งกุลาฟาร์มนี้เป็นเป็นที่ขึ้นชื่อของเกษตรวิสัยการจะ packing ปุ๊บเนี่ยทางเราก็ต้องมีการ คิว ซี อย่างดี
คืออะไรคะ
ก่อนจะ packing เราต้อง คิว ซี ว่าข้าวได้คุณภาพไหมถ้าตรวจสอบผ่านปุ๊บเราก็มาเข้าแบรนด์เราได้เราก็ส่งขายให้ลูกค้าหรือผู้บริโภครับประกันคุณภาพว่าถ้าข้าวเราไม่ดีเรามีการรับคืนสินค้าด้วยเพื่อประกันตัวนี้ แล้วโรงสีเราก็ได้รับรองมาตรฐานลักษณะ จี เอ็ม พี ไอเอส
ค่ะ
โอ และ ฮาซับด้วย
ถ้าเกิดสมมติว่ามีข้าวที่มีคุณภาพดีแล้วแต่ว่าไม่เป็นที่รู้จักของตลาดที่แย่แน่ๆเลยขายไม่ได้แน่นอนและแบบนี้เนี่ยนะคะเรามีการวางแผนทางการตลาดยังไงบ้างอะคะ
คือการวางแผนการทางตลาดเราวางแผนตั้งแต่ต้นน้ำเราต้องทำข้าวคุณภาพดีแล้วกลางน้ำจะต้องผลิตข้าวที่มีคุณภาพพอปลายน้ำปุ๊บเราจะต้องมีเครือข่ายที่ดี
ค่ะ สมาชิกเนี่ยนะคะเขาจะได้รับอะไรบ้างจากการที่เขาปลูกข้าวได้คุณภาพแล้วก็ข้าวของเขาเป็นที่รู้จักอะคะ
สหกรณ์ทุกแห่งเขาจะซื้อในราคาสูงเพราะสมาชิกเป็นเจ้าของเขาจะเพิ่มราคาให้ถ้าข้าวคุณภาพ
อ๋อ
พอเพิ่มราคาเสร็จปุ๊บเขาก็ไปแปรรูปสหกรณ์ก็จะไปเพิ่มตรงปลายปลายน้ำคือมูลค่า
อ๋อ ค่ะ
ถ้าสมาชิกหรือลูกค้าเราต้องการข้าวที่มีคุณภาพแพคเกจจิ้งเราสวยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมีเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะเราก็สามารถที่ทำทำให้มันออกมาสวยในรูปของ packing ในรูปของแบรนด์ในลักษณะนี้เราก็จะไปขายในราคาที่สูงขึ้นได้ใช่ค่ะ
และแบบนี้เนี่ยนะคะทราบมาว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีการส่งเสริมให้ปลูกข้าวคุณภาพดีแค่เฉพาะสหกรณ์เราเท่านั้นแต่ว่ายังมีการเชื่อมโยงเครือข่ายไปกับสหกรณ์อื่นๆในเขตทุ่งกุลาร้องไห้แห่งนี้ด้วยเพราะอะไรล่ะคะทำไมเราต้องมีการเชื่อมโยงเครือข่ายเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการที่ข้าวเราเนี่ยขายดีเฉพาะสหกรณ์เราสมาชิกของเราก็ได้กำไรดีซึ่งเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนี่คะ
ค่ะ การเชื่อมโยงเครือข่ายมันเป็นการเชื่อมโยงระหว่างเครือข่ายเป็นห่วงโซ่อุปทาน เป็นห่วงโซ่กันเพราะว่าถ้าสหกรณ์อยู่คนเดียวจะอยู่ไม่ได้
ค่ะ
เราอยู่คนเดียวเราอยู่ไม่ได้เราต้องมีเพื่อนการมีเพื่อนเราก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเราทำธุรกิจร่วมกันเราก็ช่วยเหลือกันในทุกๆด้าน
อ๋อ
ไม่ใช่เฉพาะด้านสินค้าด้านการเงินด้วย องค์ความรู้ต่างๆที่เรามีมาเราก็จะช่วยกัน
โอ้โหถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะแล้วอย่างนี้นะคะในช่วงของนโยบายคืนความสุขที่คสชเนี่ยเขาจัดขึ้นมาทางสหกรณ์ได้คืนความสุขอย่างไรให้กับสมาชิกของตัวเองบ้างคะ
ในส่วนนี้เราได้ช่วยเหลือสมาชิกและเกษตรกรได้เร็วยิ่งขึ้นเราสามารถที่จะลดต้นทุนได้ทันที ลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยเรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องยาตัวนี้เราสามารถลดได้ทันทีจากที่เขาบอกว่าลดสี่สิบเราสามารถลดหกสิบ เจ็ดสิบก็ได้ในรูปแบบสหกรณ์
ค่ะ
ในส่วนนี้แล้วเราสามารถที่จะช่วยเหลือสมาชิกเราว่าถ้าคุณทำข้าวคุณภาพดีเราก็สามารถซื้อในราคาที่สูงได้
กว่าที่เราจะเข้มแข็งและประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดเราเจออะไรบ้างคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสหกรณ์อื่นๆที่กำลังประสบปัญหาอยู่ค่ะ
สหกรณ์เราล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เราขาดทุนเกินกึ่งหนึ่งของทุนเรือนหุ้นสหกรณ์เราจะล้มละลายนะฮะเราต้องขอบคุณกรมส่งเสริมสหกรณ์นะเราเดินมาทางนี้ได้เพราะว่าหนึ่งกรมส่งเสริมให้องค์ความรู้แก่เรานะเราก็จะพยายามให้องค์ความรู้กับสมาชิกว่าการเป็นสมาชิกต้องทำอย่างไรให้มั่นคงและยั่งยืนจะทำอย่างไรเพื่อต่อไปเราจะได้พึ่งพาตัวเองลักษณะนี้นะคะ
ยังไงวันนี้เนี่ยนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านสกจและก็ผู้จัดการสหกรณ์ด้วยนะคะที่ให้ความรู้กับเอในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับคนทั่วไปนั้นข้าวอาจจะเป็นเพียงแค่อาหารที่ให้พลังงานนะคะแต่สำหรับชาวนาแล้วเนี่ยข้าวทุกเม็ดคือหยาดเหงื่อแรงงานและคือข้าวจะต้องมีคุณภาพทุกเม็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นเราในฐานะคนไทยอย่าลืมนะคะทานข้าวกันอย่างรู้คุณค่าด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะจากนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.นะคะที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะโดยการลดต้นทุนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพนะคะให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดค่ะจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะสหกรณ์ก็ได้ผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพออกจำหน่ายซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการนะคะของตลาดไม่ว่าจะเป็นสมาชิกของสหกรณ์เองหรือว่าพี่น้องของเกษตรกรโดยทั่วไปทำให้เราเห็นค่ะคุณผู้ชมถึงพลังนะคะของกระบวนการสหกรณ์ที่มีต่อการเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างสหกรณ์ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ในการใช้ปัจจัยการผลิตให้เกิดคุณประโยชน์และก็คุณภาพอย่างสูงสุดค่ะเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนั่นเองค่ะช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามีเรื่องสนุกๆแล้วก็ได้ความรู้รออยู่นะคะกับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจากความร่วมมือของหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ร่วมกันจัดงาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมใจคืนความสุขสู่ประชาชน เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สำนักชลประทานที่ สิบเอ็ด จังหวัดนนทบุรี เพื่อสร้างความรักความสามัคคี และความสมานฉันท์ให้เกิดแก่พี่น้องประชาชน ตามนโยบายคืนความสุขให้ประเทศของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้น ล่าสุดนะคะ กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้ร่วมคืนความสุขสู่พี่น้องประชาชนอีกครั้งค่ะ ด้วยการจัดงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมใจคืนความสุขสู่ประชาชนเป็นครั้งที่สองเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้า สุพรีมคอมเพล็กซ์ เขตดุสิต กรุงเทพมหานครค่ะ โดยได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์จุมพลสงวนศิลป์ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิด และนางรัชนีพรพึ่งประสบ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่ง เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ สำหรับภายในงานก็มีกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าคุณภาพราคาย่อมเยาจากเครือข่ายสหกรณ์กลุ่มอาชีพสหกรณ์และผลิตภัณฑ์จากสหกรณ์นักเรียนด้วยนะคะนับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆในการคืนความสุขให้กับผู้บริโภคนะคะ ที่จะสามารถซื้อสินค้าคุณภาพได้ในราคายุติธรรม อีกทั้งยังเป็นการมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผลผลิตอีกด้วยล่ะค่ะสำหรับวันนี้เรื่องเล่าชาวสหกรณ์หมดเวลาลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
มาถึงในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นช่วงของการตอบจดหมายและก็ไปรษณียบัตรจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะวันนี้สองฉบับเช่นเคยทีมงานของเราเลือกมานะคะฉบับแรกจากคุณอมรรัตน์บังเกิดกรุงเทพมหานครค่ะบอกว่ารายการนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งกับชาวสหกรณ์และผู้สนใจนะคะเพราะว่าได้แนวคิดที่จะพัฒนาต่อเนื่องให้อีกหลายคนช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้สืบสานกันต่อไปด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะอีกหนึ่งท่านค่ะจากคุณน้ำพึ่งแสนปันตาจังหวัดนนทบุรีค่ะบอกว่าติดตามรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนามาโดยตลอดรายการนี้นะคะให้ความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์ต่างๆสามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานได้ค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะติชมแนะนำรายการสามารถเขียนจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรนะคะแล้วก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะถ้าทีมงานเลือกมาออกอากาศคุณผู้ชมก็จะได้รับนะคะเป็นเสื้อสวยๆจากทางรายการของเราด้วยค่ะการที่สหกรณ์ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะมีการรวมตัวกันในรูปแบบของเครือข่ายก็จะช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันระหว่างสหกรณ์ค่ะนอกจากนี้ก็จะเป็นการเสริมสร้างเครือข่ายของผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ให้มีความเข้มแข็งนะคะโดยสามารถใช้เครือข่ายในการกระจายเมล็ดพันธุ์แล้วก็เป็นการเพิ่มช่องทางการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะนอกจากนี้ค่ะยังเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดนะคะให้เข้าถึงเกษตรกรได้มากยิ่งขึ้นอันจะส่งผลให้มีการยกระดับนะคะคุณภาพของผลผลิตทางการเกษตรให้มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาแล้วนะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าอย่าพลาดนะคะติดตามเรื่องราวน่าสนใจในเรื่องของสหกรณ์ค่ะที่เราจะมาเจอกันได้เป็นประจำทุกวันอังคารนะคะวันนี้ดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อ